คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้มาช่วยกันจิ้นช่วยกันเชียร์หน่อยดีกว่านะคะน้องพีพีปุญญ์ปรีดีค่ะออกมาพูดเองบอกว่าเก้านพเก้าเนี่ยตรงสเปคมาก
ว้าว
อยู่ด้วยแล้วสบายใจทำงานด้วยแล้วก็แฮปปี้สุดๆค่ะ
นี่ โอ้โฮ
และถ้าถามว่าการจิ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะก็จากพี่ๆนักข่าวของเราเนี่ยคุณผู้ชมจ่อไมค์สัมภาษณ์ไว้เมื่อคราวที่แล้วก็เลยทำให้กระแสคู่จิ้นคู่นี้แรงขึ้นเรื่อยๆแฟนๆอยากจะให้เป็นแฟนกันจริงๆซะละตอนนี้นะเจ้าตัวก็ออกมาตอบด้วยว่าพี่เก้าเนี่ยตรงสเปคก็จริงค่ะแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ทั้งคู่เนี่ยมองไปในทิศทางเดียวกันนะเป็นเรื่องของการทำงานดีกว่า
ค่ะ เออเนาะ ค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบในเคมีของทั้งคู่ค่ะ
อืม
ชัดเจนนะคะแค่เรื่องงานเท่านั้นไม่ได้คิดไปไกลเกินอย่างอื่นค่ะส่วนหัวใจตอนนี้บอกเลยว่าโสดต้อนรับปีใหม่คริสต์มาสใครอยากเดทกับแฟนก็เดทไปส่วนสาวพีพีขอควงคุณแม่ไปเดทจ้า
อุ๊ยน่ารัก
ก็เรียกว่าดีค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนชื่นชอบในเคมีเรา ก็มองเป็นในทางที่ดีค่ะ เป็นในทางแนวโน้มที่ดี แล้วก็พวกเราทุกคนด้วยความที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่แล้ว เราทำงานกันอยู่แล้ว ก็สนุกสนานกันไป หุยขอเป็นคุณแม่ก่อนละกันใช่ อาจจะเป็นคุณแม่พาคุณแม่ไปทานข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปีนี้ไปเดทกับคุณแม่ปีหน้าว่ากันใหม่เนาะส่วนอีกประเด็นที่เร็วๆนี้จะเห็นน้องพีพีกับบทบาทในละครเรื่องใหม่ค่ะงานนี้เป็นการสลับคู่กันไปร่วมงานกับหนุ่มกองทัพพีคอีกด้วยนะใครที่อยากเห็นเคมีคู่นี้ก็ต้องรอติดตามกันนิดนึงนะคะ
เออ ค่อยลุ้นกัน ค่ะคุณผู้ชม